สวัสดีค่ะ ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอ พระราชหัตถเลขาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงมีพระราชทานแด่สมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรี พระบรมราชินีนาถ เมื่อครั้งทรงเสด็จประพาสยุโรป รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบหก ให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ วันที่ สิบห้า เมษายน เมื่อคืนวันนี้นอนสบายไม่ได้ใช้พัดจักร ต่อตื่นขึ้นจึงรู้ว่าฝนตก ไม่ใคร่ร้อนอย่างค่ำ เรือมาโมงละ สิบสอง ไมล์เสมอ เรือซีลอนตามมาภายหลังไม่ห่างกันนัก กัปตันว่าวันนี้ราวสองยามจึงจะเป็นอันออกมหาสมุทรอินเดียแท้ คงจะมีคลื่นบ้าง ไม่มีอะไรทำเลย นอกจากอ่านหนังสือคนที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษเลยหมั่นเรียน คนที่รู้บ้างอยู่เปล่าๆ หรือเล่นหมากรุก การโกกฮาไม่ใคร่สำเร็จ เพราะเขาคุยไม่สนุกในภาษาอังกฤษเสียมาก วันนี้ลองเล่านิทานยายกะตาปลูกถั่วปลูกงาให้หลานเฝ้า รับกันเป็นทอดๆ ดุกโกลาหลมากกว่าเพื่อน ถูกต่อฉันท่อนยายกะตากลับมาเห็นกากินถั่วกินงากลายเป็นมาเห็นผู้หญิงสองคนในถ้ำ ที่เปิดศิลาดำขึ้นทับ ฉันหัวเราะเกือบขาดใจ ท้องแข็งเสียยอกไปทั้งนั้น ยิ่งนอนนอนนั่งนั่งมาก ยิ่งเมื่อยมากขึ้น นอกจากนี้ยังไม่มีอะไรเล่าต่อไปอีก แม่เล็กคงอยากรู้เต็มทีว่าเรื่องดุกเล่านั้นแล้วอย่างไรต่อไป ฉันเองก็ยังชำระไม่ได้ความว่าเป็นอย่างไรต่อไป เรือมหาจักรีวันที่ สิบหก เมษายน เมื่อคืนนี้พอหลุดแหลมสุมาตราออกมาเวลาราวสองยามมีคลื่นลูกกลิ้งแรงหน่อยจนตลอดรุ่งจนเวลากลางวันค่อยสงบลงไม่มีใครเมาสมซานดีหลกตั้งแต่ได้พระชัยเชื่อคุณพระมั่นไม่ใคร่เมาจริงๆหรือหายใจเสาะลงแต่วุฒนั้นเมาเหลวๆเข้าใจว่าหนีพูดอังกฤษมากกว่าอย่างอื่น เพราะต่อหน้าคนแล้วเป็นใบ้ทีเดียว ลงปลายมือนี้ฉันขยับจะเป็นยักษ์สำหรับหนีเสียแล้ว กรมสรรพศาสตร์ก็คอยหลบหลบ ฉันพูดด้วยแล้วร้องว่าตันขึ้นมาอยู่หน้าอก สู้พวกที่ยอมว่าไม่รู้ไม่ได้ ตั้งหน้าร่ำเรียนกันแข็งแรงนัก พระอินทรเดชรู้มากทีเดียว เดี๋ยวนี้เป็นหัวหน้าในพวกที่ยอมไม่รู้แต่เขาไม่เล่นกับพวกที่ว่ารู้ และยังกระดากกระดากฉันอยู่ เดี๋ยวนี้ฉันอยู่คนเดียวมีแต่ไอ้เด็กเพิ่มพัดอ่านหนังสือเป็นพื้นมีนายกวดบ้างเสมอใจบ้าง นายชายลูกพระยามนตรีบ้างผลัดกันมานั่งอยู่อันที่จริงถึงมาอยู่ก็ไม่มีอะไรทำนักหมากก็อดได้แล้วบุหรี่ก็สูบวันละสามสี่ตัว พูดกับใครก็ไม่ต้องพูดมีจ่ายวดนายพินัยนายสุจินดาหลวงภูริบาลนวดบ้างแต่ก็ไม่มากนัก เพราะมันอยู่นิ่งๆไม่ได้ทำอะไรดูเป็นขรัวสบายดีมากเวลากินข้าวได้คุยกับกัปตันเป็นพื้นพระยาเดโชบ้างพระยาสฤษดิ์บ้างนอกนั้นท่านเป็นใบ้กันไปทั้งนั้นเวลาฉันลงมาแล้วคอยขโมยพูดไทยกันมีคุยได้อีกก็นายช่างเจ้ารัชนีนายราชานัทพวกนี้รับเวลากินข้าวแล้วเวลาวันนี้ไม่มีอะไรจะเล่าเลยนอกจากหัวเราะกันเรื่องโกโก้ที่จะเล่าให้แม่เล็กฟังก็ไม่สนุกแล้ว ไม่ได้หัวเราะเลยแต่เช้ามาจนบัดนี้เป็นการสบายอย่างเก่าของฉันที่นอนจมนั่งจมอยู่กับหนังสือจนเสมอใจว่าได้นึกว่าถ้าฉันไม่เป็นคนขี้หลงหนังสือและไม่มีหนังสือที่ชอบใจอ่านเช่นนี้จะทำอย่างไรดูจะไม่สบายมากทีเดียวแต่ที่จริงฉันสบายไม่ใคร่จะได้นึกอะไรนัก เมื่อเขียนหนังสือข้างบนนี้แล้วฉันย่องไปดูคนเรือที่ขึ้นมานอนบนหัวเรือดูมันหัวเราะคุยกันสนุกสนานดีได้ถามถึงอาหารก็บอกถึงกินแกงฟักและแกงเนื้อแต่อาหารดีกินได้ เว้นแต่คนที่เมาคลื่นบางคนมีเจ็บไข้สองคนเจ็บเท้าสองคนเท่านั้นกัปตันเป็นธุระดีอย่างยิ่งแจกผ้าห่มใหม่และคิดอ่านจะคอยหัดให้กินกับข้าวฝรั่งเพราะกลัวจะผิดอาหารจะได้ลงมือหัดแต่โกลัมโบเป็นต้นไป เรือที่เรามาเดี๋ยวนี้เดินเร็วน้ำที่แหวกไปสองข้างโตกว่าที่เคยเห็นเพราะเราเดินอยู่แต่ก่อนเพียงแปดเก้าน็อตเท่านั้น ด้วยต้องรอเรือตามความสะอาดดีอยู่เช่นในท้องเรือไม่ได้เหม็นเป็นกลิ่นคนคนเหมือนแต่ก่อนเพราะคนเรามาน้อย วันที่สิบเจ็ดเมษายนเมื่อคืนนี้นอนแต่ห้าทุ่มไม่ใคร่หลับจนแปดทุ่มลมเต็มไปในท้องนวดอย่างพล่องแพร่งไม่พอที่จะแก้อะไรได้ รำคาญเต็มทีต้องอ่านหนังสือนายพินัยอยู่เจ็ดทุ่มเห็นไม่เป็นประโยชน์อันใดมันอดนอนเปล่าๆต้องใส่ให้ไปนอนอ่านหนังสือจนตาลืมไม่ขึ้นจะเกือบสามยามไปจึงได้หลับแต่ตื่นเช้าสองโมงเท่านั้นเพราะเรือโคลงเหมือนปลุกอยู่เสมอแลสว่างเข้ามาได้ด้วย กินข้าวต้มแล้วกินยาเม็ดขาวปัด เลยต้องงดไม่ไปกินข้าวกลางวันต้องรอไปบ่ายสามโมงเสมอใจไปแกงต้มส้มไก่มาให้กินอร่อยเสียจริงๆกินจนไม่เหลือสักหยดเดียว ฉันรำคาญมาหลายวันแล้วด้วยเรื่องกับข้าวไทยไม่ใช่กินไม่ได้แต่จะว่าอร่อยไม่ได้สักวันเดียว ถ้าถูกอดกับข้าวฝรั่งเหมือนวันนี้กินตามธรรมดาอยู่ข้างหิวโหยโรยแรงเต็มที ของที่รู้ว่าหามาหรือใครให้ไม่รู้ว่ามันสูญหายไปอย่างไรของมีอะไรบ้างก็ไม่มีใครรู้เป็นแต่หยิบหยิบค้นค้นไปพบเข้าจนกินไม่ได้ต้องทิ้งน้ำเสียโดยมาก กรมสรรพศาสตร์ก็เป็นแต่โลโลเลเลและเป็นความไม่รู้ว่ามีอะไรต่ออะไรการที่จัดผิดไปเสียทั้งนั้นถ้าจัดให้เสมอใจเป็นธุระเสียแต่ก่อนก็จะดี ในการกินเวลานี้ฉันได้อาศัยเขาเป็นพื้นเว้นแต่กับข้าวฝรั่งกับตันเป็นธุระด้วยแต่ก็เอะอะอยู่กับเสมอใจเท่านั้น กรมสรรพศาสตร์ไม่มีอะไรนอกจากนอนกับกินและคนครัวมาถามว่าจะทำอะไรก็ถามตอบว่าจะทำอะไร เขาจะทำอะไรก็เออเท่านั้นเพราะแกไปดูถึงครัวไม่ได้เช่นเสมอใจอยากจะกินน้ำพริกสดพรุ่งนี้เสมอใจรับจะมาช่วยกันตำกิน วันนี้อยู่ข้างจะหิวโหยโรยแรงเต็มทีเรือโคลงเคลงก็ไม่ใคร่จะมีใครลุกถูกอดกับข้าวฝรั่งเข้าด้วยเย็นก็ไม่ได้หากับข้าวไทยกินเองแต่เห็นจะนอนหลับเป็นอันพ้นทุกข์ไปเวลาหนึ่ง วันนี้เลือกคนที่จะเอาขึ้นไปใช้บนบกสองคน คนหนึ่งชื่อขาว รูปร่างสูง แต่ไม่สู้ล่ำ หน้ามันดุดี คนหนึ่งชื่อเปลื้อง เป็นคนล่ำและคล่อง ฉลาด จะให้คงแต่งเป็นกะลาสี กำลังให้กัปตันกับนายช่าง แต่งตัวแลซักซ้อมให้ดี เห็นจะเป็นประโยชน์กว่าผู้ดีมาก เดี๋ยวนี้มันตั้งเครื่องอยู่เสมอ แล้วเป็นคนปากน้ำ รับราชการมาแต่ครั้งไปไซโยก ดูมันปลื้มดีทั้งสองคน มีคนที่คล่องดีอีกคนหนึ่งชื่อโหมด แต่อยู่ข้างแก่ไปหน่อย กลัวจะวิ่งขึ้นรถไฟไม่ทัน อีกคนหนึ่ง ล่ำ ได้คู่กับเปลื้อง แต่เสียดายขาวต้องพักไว้ อีกคนหนึ่งล่ำสัน สูงใหญ่กว่าทั้งลำเรือนี้ แต่มันดำและหน้าเซ่อไป จะออกงานแรกที่โกลัมโบลองดูก่อน น้ำในทะเลงามนัก ดูเพลินทีเดียว ราบเหมือนหน้ากระจก แต่เรือโคลงเดินไม่ค่อยจะตรงทางได้ วันนี้เมากันยังค่ำ เว้นแต่ฉันแลคนที่ใช้อยู่ใกล้ๆคือเสมอใจ จ่ายวด นายกวด นายพินัย ไอ้เพิ่มไม่เมา นอกนั้นยกเสียแต่ พระยาสฤษดิ์ นายราชานัทกับนักเรียนสองสามคนเท่านั้น นอนเป็นระเนนไปเท่านั้น แต่เวลากินข้าวลุกขึ้นกินได้เป็นปกติ ที่ล้มจริงแต่สักคนเดียวหรือสองคนเท่านั้น วันที่สิบแปดเมษายนเมื่อคืนนี้ฉันนอนหลับสบายดีเช้าวันนี้เวลากินข้าวแล้วเป็นเวลาตรวจเรือเพราะเป็นวันอาทิตย์คนมาประชุมเข้าแถวบนดาดฟ้าทั้งสิ้นดูสบายดีด้วยกันหมดทั้งนั้นแล้วเดินตรวจดูทุกห้องจนตลอดท้องเรือมีพวกใส่ไฟมอนเป็นลมคนหนึ่งฉันได้จ่ายยาเม็ดทองและยาอื่นๆในหีบของแม่เล็กให้หมอไปสำหรับรักษาคนเรือบ้างเพราะหมอที่มาเป็นลูกศิษย์หมอเฮสมีแต่ยาโกโก้ทั้งนั้นขอให้บอกให้ส่วนบุญอรไทยตามที่ประสงค์จะได้บุญนั้นด้วย คนใส่ไฟได้เจ๊กที่สิงคโปร์เป็นกำลังมากมันทนด้วยมันเคยคนครัวเจ๊กทำกับข้าวดีกว่าฝรั่งที่มาแต่ถ้าไปดูในห้องแล้วเป็นเราก็ทำไม่ได้มันช่างอบอ้าวเสียจริงๆหน้าเรือต้องมีฝาไม้กั้นกลิ่นกับข้าวที่เหม็นไม่สู้สะอาดได้เพราะเป็นการพ้นกำลังที่ต้องทำมากแล้วกลับขึ้นมาสั่งสอนคนเรือให้รู้จักรักชาติของตัวและให้นึกว่าพวกเราบรรดาที่มาด้วยกันเป็นพี่น้องกันทั้งสิ้นเป็นเสร็จการพระราชพิธีเท่านี้ เมื่ออยู่สิงคโปร์ได้รับโทรเลขจากพระยามหาโยธาว่าจะมาคอยที่คอลเพื่อจะนำสำเนา address มาให้ดู เห็นว่าจะแวะประเดี๋ยวเดียวก็ป่วยการด้วยเรือเราเดินเร็วมาก ถ้าไปตามที่มาอยู่นี้จะถึงโคลัมโบในค่ำพรุ่งนี้เป็นเวลาที่ไม่มีประโยชน์อันใด จะกะเวลาให้ถึงคอพรุ่งนี้สองโมงเช้ามีเวลาตระเตรียมรถเย็นจะขึ้นบกเที่ยวเสียด้วย ที่นี้มีวัดชื่อบรมนันทวิหารท่านสิริสมณดิษะอยู่ ท่านคนนี้เป็นคนโปรดทูลกระหม่อมมาแต่ยังไม่ได้ได้เสวยราชได้เข้าไปในกรุงเทพมหานครครั้งหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้ตายเสียแล้ว เป็นเมืองที่ทูตไปลอนดอนได้แวะเมื่อขากลับทูตปารีสแวะเมื่อขาไปเรื่องราวถิ่นที่ค้นดูในหนังสือนั้นได้ เดิมเรือเมพักที่นี้มากตั้งแต่โคลัมโบทำเขื่อนกันน้ำแล้วไม่ใคร่มีเรือแวะเป็นเมืองอยู่ปลายเกาะเมืองที่กล่าวทีหลังอยู่ข้างตะวันตกต้องอ้อมขึ้นไป ให้ประวิตรชี้แผนที่ให้ดูและจอดอยู่จนสองยามนอนนิ่งๆสบายกว่าที่จะแล่นห้าหกน็อตให้งงๆจะไปถึงโคลัมโบในเวลาสองโมงเช้ามะรืนนี้ ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลาของเพลงรักรอสอสองร้อยสามสิบสองณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรีคลื่น เอ เอ็ม หนึ่ง พันห้าร้อยเก้าสิบสาม กิโลเฮิรตซ์ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาโดยประมาณค่ะ และสามารถย้อนหลังรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมรินทร์เรดิโอ ดอท คอม หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อมรินทร์เรดิโอ เพียงเท่านี้คุณผู้ฟังก็สามารถย้อนหลังรับฟังสารคดีอันทรงคุณค่านี้ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัตติมาจากลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ